สบายดีอ้าย มื้อนี้มาเฮ็ดหยังอะ
มาตรวจสุขภาพเพื่อต่อวีซ่า
มาตรวจสุขภาพ มาต่อพาสสองปี
มาตรวจสุขภาพ
อ๋อ
มาต่อบัตร mou สองปีหลัง
ในราคาเท่าใดอ้าย
สี่พันเก้า
สี่พันเก้าร้อย ในราคาอยู่ สี่พันเก้าร้อย บาท
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มบ่มานี่
บ่มีครับ บ่มี
บ่
บ่มีนะ
บ่จ้ะ
บ่มี มีค่าใช้จ่ายเพิ่มบ่มากวดสุขภาพนี่
บ่มี
บ่
บ่มีเนาะ เพราะว่าบริการการบริการของบริษัท P'Mai เฮา
ดีดี
ดี สะดวกว่องไวดี
สะดวกว่องไวครับ ดีหลายครับ
ดีหลาย การบริการของ P'Mai เฮาดีบ่
ดี
วันนี้พาน้องๆแรงงานทั้งหมดมาตรวจเลือดเพื่อต่อ mou สองปีหลังนะคะ ต่อ สอง ปีหลัง สี่พันเก้าร้อย บาท รวมให้ครบจบทุกอย่างบ่ได้จ่ายอะไรเพิ่มเลยค่ะวีซ่าทำงาน สอง ปีใบอนุญาตทำงาน สอง ปี รวมตรวจเลือด รวมประกันให้แล้ว เรียกว่า วี ไอ พี ตรงปกไม่จกตาครบแหละเนาะเออ
มาเด้อเพื่อนเด้อไผอยากเฮ็ดบัตรเด้อมาเฮ็ดนำ P'Mai เด้อเพิ่นสะดวกสบายเฮ็ดรวดเร็วทันใจ